ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TampaiReview ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็เดินทางมาถึงลำลูกกาปทุมธานีแล้วค่ะ ซึ่งเป็นร้านจิ้มจุ่มยักษ์นะคะ ตอนนี้เอ็มก็เข้ามาในร้านตรงไปด้านในเรื่อยๆ ก็จะเจอกับลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราไปจอดรถแล้วจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันค่ะ ลานจอดรถที่นี่ค่อนข้างจะใหญ่และก็กว้างขวางเลยค่ะ อยู่ด้านหลังร้านนะคะ เดี๋ยวจอดรถแล้วเราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ
ตอนนี้นะทุกคนเราก็มาถึงหน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ จิ้มจุ่มยักษ์บรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้เขาก็จัดร้านโซนอ่าเทศกาลตรุษจีนนะคะ บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในร้านกันค่ะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็มาอยู่หน้าร้านจิ้มจุ่มยักษ์ซึ่งตั้งอยู่ที่ลำลูกกานะคะ ทุกคนแต่ว่าเรามานะคะ ตอนนี้คิวเต็มค่ะ เป็นเวลาตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอ็มกำลังจองคิวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูบรรยากาศด้านในก่อนนะคะ ระหว่างรอคิวตามกันไปเลยค่ะ
ระหว่างรอคิวนะคะเอ็มก็พาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันก่อนค่ะ ซึ่งร้านค่อนข้างจะกว้างและก็มีหลายโซนนะคะ แล้วก็มีจุดที่ให้เรามานั่งถ่ายรูปเล่นได้หลายจุดเลยค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะร้านก็จัดในธีมตรุษจีนเข้ากับบรรยากาศในช่วงนี้มากๆเลยค่ะ
ทุกคนโซน outdoor เขาจะเปิดให้ตอนเย็นนะ เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าในโซนที่เป็น โซนหลังคาแบบนี้นะ ตอนนี้เรามาก็คือเต็มเลยได้คิวรอประมาณสิบคิวเลยค่ะ จริงๆก็สามารถสั่งจองล่วงหน้าโทรมาจองล่วงหน้าได้ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่าโซนนี้เขาจะเปิดให้ช่วงเวลาตอนเย็นบรรยากาศดีมากๆเลยนะ ถึงแดดจะร้อนแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อนมากนะ เพราะว่าเรานั่งริมแม่น้ำแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็ชิลๆนั่งทานบุฟเฟ่กันอย่างชิลๆเลย มีโซน outdoor ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็เขามีหลายโซนเลยทุกคน แต่ว่ามันค่อนข้างร้อน ช่วงกลางวันเขาก็จะไม่ได้เปิดโซน outdoor ตรงนี้นะ จะเปิดให้เป็นโซนที่เป็นมีหลังคาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูจิ้มจุ่มยักษ์นะคะ แต่ละเซตก็ราคาไม่เท่ากัน อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบแปด อันนี้ก็เป็นเซตเล็กสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท ก็แล้วแต่เราจะสั่งมาทานเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอคิวอยู่ วันนี้คิวเต็มเลย สามารถจองล่วงหน้าได้ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูคร่าวๆเลย เซตใหญ่นี้ก็จะเป็นราคาที่พัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท เป็นเซตแบบนี้ ตรงนี้ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ เราได้โต๊ะนั่งเป็นที่นั่งแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่าโซนด้านนู้นคือเต็มหมดเลย แต่ว่าตรงนี้บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะคะ มานั่งริมน้ำแบบนี้เลย แต่ว่าช่วงเย็นน่าจะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ โอ้ ลมพัดเย็นเลย เขามีหลายโซนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เอ็มเลือกโซนตรงนี้ ถ้าเขาบอกว่าโซนตรงที่เราได้เนี้ยไม่ถูกใจอยากนั่งแบบโซนอื่นก็ได้ แต่ว่าต้องรอคิวไปก่อนนะคะ ให้โต๊ะว่าง ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากรอคิว แต่ว่าสามารถที่จะจองล่วงหน้าได้ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มันจะมีเมนู
นั่นนะ
ให้เราเลือกแบบนี้เลย อันนี้เป็นของจิ้มจุ่มนะคะ
น้ำซุปเหรอ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกส้มตำอาหารทานเล่น แล้วก็มี
อ๋อยังไม่ ยังไม่ได้เขียนน้ำซุปเลย
เอ่อ นี่ด้วย
น้ำซุปราคาเป็นไงวะ
เป็น อันนี้จะเป็นพวกของหวานนะคะ แต่เดี๋ยวเรามากันสามคนนะคะทุก
น้ำซุปนี่ต้องติ๊ก ใช่ครับผม
เลือกเตาเลือกน้ำซุปตัวนี้
คน
เตาเป็นอะไรอ่ะ
เราก็จะสั่งเป็นเซต
จิ้มจุ่ม แล้วก็ซุปหมูดั้งเดิมปลาแห้งแจ่วฮ้อนหม่าล่าเอาดั้งเดิมก็ได้วะเอาหอมๆดั้งเดิมเนี่ย
สั่งมาเซตหนึ่งนะคะ
ว่า
แล้วในเมนูก็จะมีพวกนี้เลยเป็นส้มตำ
ปลากินน้ำเปล่านะจ๊ะไม่ใช่เป๊ปซี่นะจ๊ะ
ส้มตำ
นี่คือไมเอ็มกิน
ขออนุญาตทวนรายการอาหาร
ตำค่ะ เดี๋ยวรออาหารนะคะ
ถ้าเป็นชุดทศกัณฐ์นะครับชุดนี้ของผมจะเป็นหมุนสไลด์ชุดกลางนะครับ
มาส่ง
ถ้าเป็นเตาจิ้มจุ่มน้ำซุปหมูดั้งเดิม
น้ำจิ้มตอนนี้เราสั่งมาเป็น แจ่วแล้วก็ซุกี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซุกี้นะคะ กุ้ง ตัวใหญ่ ไข่ ขอยืมน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม
เราก็มาสั่งขนมหวานตบท้ายกันค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะเอ็มถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติโอบล้อมด้วยแม่น้ำรอบรอบทางที่เรานั่งเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ในระยะทางที่เราเดินผ่านแสงแดดก็จะมีร่มคอยบริการด้วยค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนที่เราจะเข้ามานะคะ เพราะว่าที่ค่อนข้างจะเต็มไวค่ะ ในส่วนที่เป็น outdoor นะคะ เขาก็จะเปิดในโซน นี้ให้ในช่วงเวลาตอนเย็นตอนที่แดดร่มแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงเวลากลางวันเขาจะเปิดในโซนที่เป็น อ่าร่มนะคะ ให้เรานั่ง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาชมคลิปนี้ เอ็มฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TampaiReview ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ